เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้นายมงคลจันทศรี รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการสัมมนานำเสนอผลสำเร็จของการศึกษา การประเมินประสิทธิภาพเชิงนิเวศเศรษฐกิจของการเคหะแห่งชาติ หรือ Eco Efficiency ของการเคหะแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายต่อพงษ์จำจด ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยดอกเตอร์นงนุช พูลสวัสดิ์ หัวหน้าทีมที่ปรึกษาและผู้อำนวยการกลุ่มวิจัย สถาบันเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ ที ไอ ไอ เอส รวมถึงผู้บริหาร ผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมสัมมนาดังกล่าว ณ โรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอริน ถนนพระรามเก้า กรุงเทพ
โครงการ Eco F นะครับเป็นโครงการที่มีความสำคัญต่อการเคหะแห่งชาติในการขับเคลื่อนเรื่องประสิทธิภาพในการดำเนินงานในเชิงนิเวศนะครับและที่สำคัญก็คือไปสู่เป้าหมายการดำเนินธุรกิจ อี เอส จี นะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการจัดทำโครงการนี้ก็คือเพื่อให้องค์กรเรา เป็นไปตามกรอบตัวชี้วัดของการเคหะแห่งชาติครับ
การจัดสัมมนาครั้งนี้ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อการคำนวณคาร์บอนฟุตปรินท์องค์กร หรือ Carbon Footprint Organization ของการเคหะแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด